เสียเวลากับการเขียนที่อยู่ด้วยมือไปทำไมคะ ถ้าเรามีเครื่องปริ้นตัวนี้นะคะ รับรองเลยค่ะว่าไม่ต้องเขียนที่อยู่ด้วยตัวเองอีกแล้วนะคะ เพราะว่าสามารถสั่งปริ้นได้ง่ายๆแบบนี้เลยค่ะ สะดวกสุดๆ รุ่นนี้นะคะจะเป็นรุ่น วาย เก้า สองพัน ค่ะ สามารถปริ้นได้ทั้งทางคอมและมือถือใช้งานได้สะดวกสุดๆเลยค่ะ รองรับขนส่งและแพลตฟอร์มหลายแพลตฟอร์มมากๆเลยนะคะสำหรับใครนะคะที่กังวลว่าจะกลัวปริ้นไม่ได้ปริ้นไม่เป็นนะคะ ก็คือตัดความกังวลไปได้เลยค่ะ เพราะว่าถ้าซื้อกับทางร้าน Mister Printer นะคะ ทางร้านนะคะสอนจนลูกค้าปริ้นได้ส่งได้แน่นอนค่ะ การใช้งานนะคะก็คือใช้งานง่ายสุดๆนะคะ ทางมือถือก็คือสั่งปริ้นแค่เพียงแค่คลิกเดียวทางมือถือได้เลยนะคะ สำหรับใครนะคะที่ไม่รู้ว่าจะต้องใช้งานยังไงหรือว่ามีคำถามด้านใดเพิ่มเติมนะคะ สามารถทักแชทให้แอดมินแนะนำให้แบบตอบโจทย์การใช้งานได้เลยค่ะ หรือว่ากดที่ตะกร้าได้เลยนะคะ